วัน เวลา เวียน มาถึง กึ่งพุทธศาสตร์ ความประมาท นั้นมากมาย ในหมู่มนุษย์ ไม่เชื่อใน คำสอน ที่สูงสุด มวลมนุษย์ จึงเปิดประตูสู่อบาย ไม่เชื่อในคำสอน ไม่ศึกษา เมื่อถึงคราจุติ นั้น มันก็สาย เมื่อถึงคราลมตึง ถึงความตาย สู่อบายเปลี่ยนภูมิภพ ก็จบกัน เดรัจฉานเปรตวิสัย อบายภพ ต้องประสบ ทุกโศก น่าสงสาร